เย็นวานนี้ที่ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลตรุษจีนปีเสือทอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางออนจิราสิริมงคลประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานีนายสุรศักดิ์สุรวรรณวิจิตรนายกสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนผู้นำสิบองค์กรจีนสิบเอ็ดตระกูลแซ่คณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าทุกสมัยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมในงาน นายประชาชัยรัตน์ประธานคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่ เจ็ดสิบสอง กล่าวว่าเทศกาลตรุษจีนถือว่าเป็นประเพณีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและผูกพันกับชาวไทยเชื้อสายจีนเป็นเวลานานที่เชื่อมโยงไว้ด้วยการเฉลิมฉลองกับวันปีใหม่ของจีนด้วยการสักการะขอพรเทพเจ้าซึ่งในจังหวัดอุดรธานีมีศาลเจ้าปู่ย่าที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจากรุ่นสู่รุ่นเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในจังหวัดและเผยแพร่บารมีองค์เจ้าปู่เจ้าย่าให้ประชาชนทั่วไปตลอดจนชาวจีนและชาวต่างประเทศได้มากราบไหว้สักการะพร้อมสักการะเทพเจ้าสามองค์เทพเจ้าตัวเหล่าเอียะเทพเจ้าไท่สวยเอียะเทพเจ้าไฉซิงเอียะเพื่อความเป็นสิริมงคลในพิธีแก้ปีชงพร้อมชมการแสดงทั้งสี่คณะโดยในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเป็นการแสดงคณะมังกรทอง รอบแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ถึง ยี่สิบนาฬิกาส่วนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมค่ะเป็นการแสดงคณะหล่อโก้เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการแสดงของคณะสิงโตรอบแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิการอบที่สองเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการแสดงของคณะเองกอรอบแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิการอบที่สองเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาซึ่งงานนี้ค่ะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ